สำบายดีพี่น้อง มาตั้งแต่ เพื่อนบุญแจกเขาพอบ่ควรพี่น้อง ไปซอยเนื้อ ซอยซีนว่าซั่นซะ
ตัวใหญ่บ่งัว
ใหญ่เติบ
ตัวเถิกบ่ สบายดีทุกคน
เพราะว่ากาเกียมเนาะอาหารการกินไว้ รับแขก เฮาก็ซอยแล้วแล้วพี่น้องมาแล้วเจ้เพิ่นสิไปบัด
สบายดี เอฟซีทุกคนทุกท่านพี่น้อง
เปลี่ยนกัน
พอที่แท็กก็ไปแต่ตีสามพี่น้องจ้า เฮาก็ลุกประมาณตีสี่กว่าพี่น้องตีสี่กว่าเนาะ แล้วก็ตีห้า ลุกมาแล้วก็ เก็บกวาดเถียงเมี้ยนบ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้องก็ลงมากวาดเดิน ยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องใบม่วง <laughs> มันหนา จูดก็จูดไปนำอ่าเป็นไม้เป็นขยะพี่น้องเอ้ย ผู้เห็นบ่ยังเหลืองๆอยู่พี่น้อง กวาดไปได้ครึ่งหนึ่งเนาะ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพอดีแท็กก็ออกมาแต่ ซอยงานเขาแต่ดึกไปคั่วงัวกลับมา เก็บไม้จากที่กองใหญ่ๆนั่นนี่พี่น้อง เพิ่นก็สิถอน ไว้เป็นกองเป็นกองเป็นระเบียบเนาะไว้ใช้งานต่อแล้วก็ มีอัน อิหยังที่สิเอาเก็บมาใส่เอามาใส่พี่น้องแล้วก็ ถอดตะปอกตะปู ตัวนี้ก็สิได้เอาออกจากนี่เด้อเฮ้ยเจ้าสิกองไว้ในนี้ เป็นอันขี้ลายได้นี่นะ มีแต่เอาไปขางเดียวหม่องเดียวกันหมด สร้างก็ ยังบ่ว่างพี่น้องยังมีงานอยู่ ประมาณสองสามมื้อบ่จักเพิ่นจั่งสิมาใส่บานประตูให้พี่น้องจ้า บ่ได้รีวิวหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปบ่ได้อยู่ ต้นไม้ปลูกใส่ก็บ่อยากติดพี่น้องเอ้ยดินขี้ลาย ต้นกระโดนน้ำก็ เป็นดินหน้าทรายหน้าทรายแบบแห้งๆหั้นเด้พี่น้อง แห้งๆแน่นๆ มื้อนี้ก็มารีวิวอัปเดตเรือนแล้วก็เดินเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่เตรียมและเจาะเข้ามาเจาะเข้ามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ที่สิบห้าสิบหกแล้วเนาะ สิ้นเดือนนี่ก็แม่นพี่น้องสิ้นเดือนกุมภา เพื่อสิแล่น เฮาผัดคนผู้เดียวเนาะต้องเตรียมไว้เนิ่นๆพี่น้องจ้า ไก่มือขึ้นเฮือนทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องจ้าไก่ขาวไก่ขาว เพื่อสิมาเก็บกวาด แล้วเราก็สิซื้อเอาสาดพี่น้องมาปูเนาะ คันสนั่งบ่ได้และปูนสิกัดดาก <coughs> ปูนสิกัดก้น นี่ก็สิให้
เสียงเพลงเพลง
พอได้แท็กเมียนไม้แต่ละมื้อไปให้มันแล้วแล้วก็มาถมคุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย
เสียงบักอ้วนบ่
ถมคุ้มที่ขุดไม้แบบหั้นเด้พี่น้องแล้วก็ ให้มันเป็นเพียงกันเบิดนั่นแหละเนาะทางที่สิย่างที่เซาหั้นจ้ะ เพื่อน้องมาจึงสิได้สะดวกสบายในการ ในสายตาในการสะดวกสบายในการอยู่การนั่งหั้นนะพี่น้อง งามในสายหูสายตาเพิ่น ต้นหมากกล้วยนะเจ้ายังบ่ได้ตัดเลยมันเหิมแล้วนั่นน่ะนะ ต้นมันจนสิหัก
มันเหลืองแล้ว
หือเอามาบ่มกินแล้ว ให้มันสุกคาเครือติ ก็สิเฮ็ดไปแต่ละมื้อพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ได้มีเวียกเดียวเนาะในครอบครัวก็ได้ บ่จักเวียกในบ้านการเมือง จักเวียกในครอบครัว ยังจะได้ให้เพิ่นเมี้ยนทรายอีกพี่น้องเมี้ยนทรายเมี้ยนหิน เพราะว่ายังสิได้ใช้งานเพิ่นอยู่เนาะแต่จักเฮิงปานใด เหลือกล้วยอยู่สองเครือสามเครือพี่น้องต้นนั้นกำลังออกปี ต้นนั้นกล้วยหอม เครือละสามหวี <laughs> ผู้ต้นม่วงต้นน่ะซะมาใหญ่เลยสุ่มสุอยู่ ฮะ
แม่ก็มาก็ถือกันนะ
บักม่อนเอ้าเอ้าเอ้ามันสิตบหัวเพิ่น บักม่อนกับบักแพนด้าพี่น้อง เออ อืม อืม แพนด้าเพิ่นมักหยอก มันสิขี่อ่ะแพนด้าเอ้ยมึงไปวนมันยังก่อมาพี่มา มาไว้มาไว้ ดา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  มาเร็วมาเร็ว มาไว้มาไว้มาหาปลาลุงมึงด้วยฮะ <laughs> คุ้งจึก ถูหญ้าปลาลุง อ่ะถูหญ้าปลาลุงก่อน เอามือมา เอามือนี่มา นี่นี่สบายดีนี่โอ้ยบักเถามึงเอ้ย จับกับบ่ได้มือเนี่ยเจ็บแท้ๆมึงดูนี่ <laughs> กระต้นกระโตเนี่ยห้าวลำตอนเนี่ย <laughs> โทษ อืมอืมอืม คักและคันได้หยอกเนี่ยเงี้ยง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 ค่ะโลด มีแต่มันแล้วมาหาขวดดินทรายเนี่ยพอมึงเอ้ย เจือนลงหมด ด้า ฮะ ฮะ เมื่อคืนนี่ก็ออกมา เกือบเก้าโมงพี่น้องจ้ะเกือบสามทุ่มเนาะโอ้ยสามทุ่มพุ่นแหละออกมาก็มางุ้มซักเครื่องอีกสองกะสามโอ้ที่ ซักเครื่องแล้วพ่อเพิ่นยังได้เข้าไปอีกเมื่อคืนนี่พี่น้องพ่อเพิ่นออกมาประมาณ เที่ยงคืนกว่าแล้วก็เข้าไปอีกตีสามเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนกันเข้ากันออกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเปียกอยู่พี่น้อง อย่าแห้งยับลงยับลงใส่ซ่องลมแล้วคือว่างามขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยซ่องอากาศ คือว่างามขึ้นคือว่า อืมให้กระกวดไปได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องนี่เด้ยังอยู่นี่ยังครึ่งหนึ่ง หล่นนั้นลิล้อปานปานอยู่ ก็เป็นดอกเลยได้พี่น้องแต่ว่าบ่ดกปานใด บ่จะหดต้นไม้บ่ได้หดพี่น้องทางเหนือนี่ มีแต่เฮาก็สิเตรียมพี่น้อง เตรียมหา อุ่นแนวอยู่แนวกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ สิเตรียมอาบน้ำเข้า บ้านพี่น้องไปซอยงานเพิ่น เปลี่ยนกันเข้ากันออกพี่น้องจ้า มื้อแลงพอที่แท็กอาจสิได้เข้าอีก มื้ออื่นก็ใส่บาตรสังฆทาน เฮ้ย เจ้าเจ้าบ่เอาสั้นไว้หน้าต่างนี่เฮ้ย บ้านมันนี่เจ้าบ่เอาสั้นน่ะ ค่าใช้จ่ายก็พุ่นแหละพี่น้อง ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านแหละจังสิสรุปให้เบิ่งเนาะแล้วก็ จังมานับหนึ่งใหม่ เพดานเทิงแล้วก็กระเบื้อง ก็จักยามได้ก็สาธุคันได้กันเนาะพี่น้อง โอ้เหล็กตัวนี้เนาะ แขนอยู่ ทุกคนก็สิได้ เอาน้ำล้างเนาะน้ำล้างแล้วจังสิเอาพลอยกวดลงพี่น้อง ซอยๆกัน โอ้ยลูกสาวข่อยมากวดมือนะ กวดอันของปูนกองไว้เอาอยู่พี่พี่น้อง ควรอุกควรอ้าวแม่ละบ่เห็นเขามากวดห้องเพิ่น แม่ว่าออกมามันควัน หดน้ำเพิ่นยังกวดว่ะ ดีใจตื่นเต้นลูกข่อยได้กัน ได้เฮือนงามคือหมู่ บ่งามหมู่แต่งามเฮาก็โอเคเนาะพี่น้อง ดีใจแล้วสุดๆในชีวิตแหละ หมู่ถึงว่าหมู่สิบ่งามก็อย่างก็ตามเนาะพี่น้องเฮา
บุญบ้านนั้น
เฮางามเฮาพอใจอุ้ยได้ยินแต่เมื่อคืนเลยพุ จากบ้านใด
เขาคือเปิดเปิดคืน
เจ้าได้ยินอยู่ซะเมื่อคืน
เปิดอยู่เฮือน น้องเขาเต้น
เฮือนนั้น ว้าพอมึงตะปูดอกนี่บักใหญ่นึง นี่นะมีแต่ไม้กระปิกกระปอกนี่นะ สิได้มาเก็บอยู่แถวๆนี่นะ ไม้สันมันนี่
เขาทานด้วย
อือเอาเถียมเขาหน่อย
ครับผม
ไม้กระปิกกระปอกมองจะเก็บออกนะ โอ้ตะปูกระดอกบักใหญ่เลย ต้นผ้าก็บ่เป็นฮอดหมากบ่จับบ่เจ็บพี่ซังเนาะ
ครับ โอ้ว้าวยังบ่ตกซะเนาะ
มันมีลมอยู่เทิง เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เตรียมสิข้าวซอยงานก่อนบาดนี้ สิเอากฐินข้าวนำพี่น้อง
มีแต่
ไปซอย มีหยังก็ซอยนำกันแล้วบ่มีหยังก็นั่งแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละแหละ แนวมัน บ่มีแล้วก็ซอยกันบ่มีเวียกก็นั่ง ในงานสิมีหยัง
เบิดแล้วซอย
ฮะ
บ่ได้มีไผเนาะ
<coughs> แต่ว่าคนน่ะน้อย เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ <coughs> คนน้อย
เขาก็เห็นอยู่
ตอนตอนงานเฒ่า
เจดำเลยอยู่นะฮะ
ตอนงานเฒ่าแม่เฮาน่ะคือว่าหลายหลาย
เป็นหัวหน้า เจดำเป็นหัวหน้า
นี่นี่
หัวหน้าคุม
ตอนงานเฒ่าแม่น่ะหลายพี่น้องจ้ะ
แจ้ง เขาบ่จักเขาก็มอบให้
เราก็สิได้ปรับ ปรับหน้าดินถมขุม เมียนไม้โอ้ยพอมึงยังบ่ได้กู้ไว้บ่นั่นน่ะเสือกน่ะ ทรายน่ะ พวกงัวก็ปล่อยแล้วก็เขาเดินทางใต้พอ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ มัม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  มัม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  ผู้บักม่อนก็อีกกระแตดูเอิดแล้วก็แลน น่าใช้แล้วพากันไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะจอบกินปลาบ่ มัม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 ม่อน หึ หามไปจอบกินปลาบ่ลูก ปุ๊บ เบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกัน โอ้ย ตัวนี้น่ะบัดเขา ล่างเฮือนแล้วสิได้ห้ามขึ้นไว้เทิง ล้างเฮือนใส่อันนั้นแล้วพุ่นแหละ ใส่บ้านแล้ว เพิ่นใส่ก็ประมาณสองสามมื้อเนาะสร้างเพิ่นว่าแต่ว่า
นายจะมา
ก็ใกล้แล้วแหละพี่น้องใกล้เจาะเข้ามาแล้วเนาะ
นายจะมาเอาเครื่องนี่
ฮู้แต่ว่าเป็นเดือนมีนาพี่น้องแต่ว่า
เมื่อคืนนี้เขามาเอา
โอ้ยหูเมื่อหั้นแหละ
น้ำตาล ค่อยๆตัวโล
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องสบายดี